สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่า รายละเอียดที่ พูด ขาดตกบกพร่องไปใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็ไปอัดฟางมาครับ 300 กว่าก้อนหน้าปรัง ก็รายละเอียดก็ อย่างที่พูดไปในคลิปแรกนะครับ ก็ที่ว่าผมเกิดอุบัติเหตุนะ มอไซค์ตัดหน้าครับ ลงข้างทาง รถเละเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา รูปภาพ สภาพรถนะครับ ขึ้นเป็นภาพหน้าปกให้ดูว่า มันเป็นยังไง ผม รูปอยู่ในโทรศัพท์ถ่ายมาครับ รถเนี่ย คือความรู้สึกตอนนั้นเนี่ย ในความคิดของผมนะ ผมก็ ไม่อยากให้ใครเสียชีวิตนะ ผมก็เลยได้ตัดสินใจหักหลบนะ ก็คิดว่ามันจะไม่เป็นไรนั่นแหละ คิดว่าเออคงพ้นอ่ะ ถ้าคิดว่า หักแล้ว รถมันจะเสียหลักแล้วก็ลงข้างทางเงี้ย ผมไม่หักหรอก นะ รถผมก็จะไม่เสียเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า ลงไปเนี่ยมันลงไปชนตอนะทุกคน มันเสียหลักมันสไลด์ลงไปข้างทางเนาะแบบสไลด์ลงไปข้างๆอ่ะ แล้วข้างหน้ามันไปชนตอก่อน แล้วมันก็ไปตะแคง นะครับ ก็ มีปัญหากับทุกคนนะ จริง แต่ผมก็ยอม ผมก็ชื่นชมนะ ชื่นชม กู้ภัยนะที่ ได้เข้ามาช่วยนะครับ แต่ก็ ติดใจกับ รถยกนะครับ คือ ที่คุณจะไปยกขึ้นมาน่ะ คุณต้องการจะช่วยจริงๆหรือว่า ต้องการ ค่าลากค่ายกนะครับ จาก ประกัน นะครับผม ก็ลาก ลากก็ลาก ก็ประกันผมก็จ่ายอยู่แล้ว แต่นะครับ <coughs> คุณพูดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ย มันคือทีมงานรถยกกับกู้ภัยเนี่ย เขาฮั้วกัน เขารู้กันนะครับ ทางพี่ชายผมก็ด่ารถยกไป ทางกู้ภัยเขาก็เลยโกรธด้วยนะมั้ง <coughs> แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ทีนี้เนี่ย พอมันไม่มี จริงๆ อ่ะ ก็คู่กรณีมันมี แต่ว่าเราไม่ได้ชนเขา ผมไม่ได้ชนเขานะครับ แต่เขาก็มาแสดงตัวนะ ตอนอยู่ห้องฉุกเฉินอ่ะ เขาก็มาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถตัดหน้าเองนะครับ พอตำรวจเรียกไปสอบปากคำ ก็น่าจะมีทะแนะ มีทะแนะ ไม่ใช่ทนายหรอก ทะแนะ แนะนำให้ เขาก็อาจจะพูดความจริงนั่นแหละ ให้ตำรวจฟัง แต่ทีนี้ก็น่าจะรู้จักตำรวจในนั้นนะครับ แล้วก็เขาก็น่าจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างนะ เอาเป็นว่ารู้กันนะครับผม จริงๆ อ่ะ เรื่องอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ส่วยหรือว่าทุจริตอะไรเนี่ย มันฝังลึก มันฝังลึกอยู่ในประเทศไทยมาตั้งนานแล้วนะครับ การจะแก้ไขมันแก้ไขยากมากนะครับ เพราะว่ามันทำมาตั้งแต่สมัยก่อนอะ การจ่ายส่วยหรือว่ายัดเงินอะไรเงี้ย ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้จากการคาดเดานะ เพราะว่าฟังจากการพูดของ ตำรวจผู้ทำคดีก็พูดพยายามปัดให้ผมเป็น <coughs> เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนผิดคนเดียวอะ ทั้งที่เหตุนะมันเกิดมาจากมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัดหน้า เอา สมมุติผมขับมาดีๆ ถ้าไม่มีรถตัดหน้า ผมก็ไม่หักหลบหรอก จริงไหมครับ ถ้ารู้ว่ารถผมจะเป็นขนาดเนี้ย ถ้ารู้ว่ามันจะเสียหลักอะ จริงๆอะ ผมไม่หลบด้วยซ้ำ <coughs> ผมไม่น่าจะใจดีเลยเอา ผมน่าจะใจร้ายกว่านี้สักนิดนะ รถผมก็ไม่เป็นเยอะขนาดนี้ ข้างหน้ายุบนะครับ ฝั่งคนขับ หลังคามันก็บี้เข้ามานะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็เละหมดเลย กระบงกระบะ เพลาข้างหลังก็น่าจะคดนะ แบบแป้นโช้คมันเบียดกับล้อเลยอะ คัสซีก็น่าจะบิด ถึงเครื่องด้วยครับ มีน้ำมันเครื่องไหลออกด้วย <coughs> ผมไปโรงพัก น่าจะสี่รอบได้มั้ง ไม่ได้อะไรเลยนะ ตำรวจก็ไม่นัดคู่กรณีมา ผมก็งงอะไรวะ จริงๆอ่ะ ต้องนัดคู่กรณีมาคุยกันมาไกล่เกลี่ยกันใช่ไหมครับ ในความเป็นจริง แต่นี่คือพยายามแบบ ผมจะโทรนัดก็อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องไม่ต้อง แล้วจะให้ผมคิดยังไงครับ ก็คือ อุบัติเหตุที่เกิดกับตัวผมเองอ่ะ มันไม่ได้เกิดครั้งนี้ครั้งแรกนะ ผมก็พอมีประสบการณ์มั่งนะครับ ใครจำได้ <coughs> น่าจะ 6 ปี 7 ปีก่อน ที่ตอนนั้นก็ช่วงสงกรานต์นี่แหละ ที่ผมวิ่งดินกับเสี่ยตินนะครับ ผมได้จอดรถอยู่ไหล่ทาง หกล้ออะ แล้วทีนี้มอไซค์เขา ขี่รีบไปหาแฟนขี่รถเล่นมอสเอ้ยไม่ใช่สิขี่รถเล่นโทรศัพท์มา ไม่ได้ดูทาง ชนท้าย เสียชีวิตคาที่ครับ ทั้งที่ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะ ทั้งที่ผมเป็นฝ่ายถูกนะ ทาง มีพยานเห็นเหตุการณ์นะทีมงานนั่นแหละ หลายคนเห็นเหตุการณ์ว่าเขาขับรถ เล่นโทรศัพท์มาไอหูฟังนะยังอยู่ในหูอยู่เลยนะครับ โทรศัพท์ก็ยัง ตกอยู่ข้างๆ ผู้เสียชีวิตนั่นแหละ ทางญาติเขาก็ ไม่ติดใจ เขาก็ว่า ลูกหลานเขาผิดจริงที่ ขับรถ เล่นโทรศัพท์มาจริงนะครับ ทั้งที่ผมเป็นฝ่ายถูกนะแต่ผมก็ต้อง เยียวยาเขานะครับก็คือ จิตสำนึกของความเป็นคนนะ ทั้ง ช่วยงานศพ เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ ช่วย ค่าที่เขาเอาของเอาอะไรมาจัดงานศพแล้วทีนี้เขาไปติดหนี้มาเหมือนไป เซ็นหมูมา ค่าเครื่องทรงเครื่องเสียงงานศพอะไรเงี้ย พอนัดเข้าไปคุยกันอีกทีผม ก็ต้องชดใช้นะ เยียวยาเขานะครับ คือมันเป็นจิตสำนึก ของความเป็นคนนะถึงจะเป็นฝ่ายถูก ผมก็ เยียวยาเขา ก็หมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน นะครับ เขาก็ไม่ได้ ทางญาติเขาก็รู้ว่าลูกหลานเขาผิดจริงอะเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเขาแค่ ขอให้ช่วย ค่าของที่เขาไป เซ็น เขามานะครับเพื่อจะมาจัดงาน ทำงานศพให้ ลูกเขา ผมก็ยินดี นะครับ แสดงความรับผิดชอบในส่วนนี้ ก็นั่นแหละครับก็คือการไกล่เกลี่ยแต่อันนี้คือ เปรียบเทียบกับเหตุการณ์นี้คือไม่เลย ผมไปโรงพัก4 รอบไม่ได้อะไรเลย ให้ผมนัด ประกันมาบอกว่าตอนแรกจะนัดคู่กรณีมาตำรวจนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะนัดมา ให้ผมนัดประกันให้ผมนัดพรบมาเพราะว่าประกันกับพรบของผมเนี่ยมันคนละบริษัท ให้ผมนัดมา แล้วก็ให้ผมมาให้ผมเอาคนเจ็บ ผู้โดยสารที่อยู่ในรถน่ะก็คือเจ๊นุ่นนั่นแหละ ไป ไปก็ไม่เจอคู่กรณีไม่ได้เรียกมา ไม่ได้คุยไม่ได้ไกล่เกลี่ย ตั้งแต่เกิดเหตุน่ะผมเห็นหน้าคนที่ตัดหน้าผมครั้งเดียวคือตอนอยู่โรงพยาบาล แต่ยังไม่ได้คุยอะไรนะผมก็ วุ่นๆอยู่เดี๋ยวหมอก็เรียกไปทำแผลเดี๋ยวก็เรียกไป ตรวจวัดความดัน ก็ไม่คุยเพราะว่าตอนนั้นมันก็ดึกแล้ว ก็ ผม ก็หลังจากนั้น น่าจะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามเนี่ยผมไม่แน่ใจ ครั้งที่สามเพราะว่าไปรอบแรก ไปตอนกลางคืน คืนที่เกิดเหตุ รอบสองก็คือ ไปคุยกับนั่นแหละ คนดูแลตำรวจที่ดูแลคดีอ่ะ แล้วรอบสามที่ไปนี่คือ ผมจะไปแจ้งความ เรื่องมอไซค์นี่แหละตัดหน้า แต่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งครับ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ เขาบอกว่าเขาไม่รับแจ้งเพราะว่ามอไซค์ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้วผมจะหักหลบหมาตัวไหน ถ้าไม่เกี่ยวกับมอไซค์แล้วผมจะหักหลบหมาตัวไหนลงข้างทางเอา มีรายละเอียดอีกเยอะครับคลิปนี้ก็13 14 นาทีแล้ว เล่าคลิปนี้ก็คงไม่จบ เดี๋ยวจะมาเล่าอีก ก็เจนุ่นก็ยังเจ็บขาอยู่ตอนนี้นะครับ ไป3 รอบ 4 รอบ มีแต่ ให้ประกันผมรับผิดชอบให้ เจนุ่นเรียกร้องกับประกันผม คู่กรณี ไม่มาเยียวยาอะไรเลยครับ สมมุติ รถผม ต้องคืนทุนนะซ่อม ถ้าซ่อมก็เกินทุนถ้าเกินทุนผมก็ต้องควักจ่าย แต่ถ้าคืนทุนก็คือ ผมต้องเอาเงินที่คืนทุนน่ะไปปิด ไฟแนนซ์ แล้วผมจะเหลือเงินอยู่นิดหน่อย <coughs> แล้วไอ้ที่ผมดาวที่ผมส่งงวดมาเนี่ย เป็นเงินประมาณ600,000 กว่าบาท ผมก็สูญเงินไปเปล่าๆ ทั้งที่อีกไม่กี่ปีประมาณ2 ปีกว่า รถก็จะ หมดงวด ผมก็จะสบายแล้ว ทีนี้ก็ทำงานเก็บเงินอย่างเดียว <coughs> ไว้ต่อยอด ธุรกิจ ดันมาเป็นแบบนี้ รถก็ไม่มีใช้ครับ ต้องมาสูญ เงินที่ส่งงวดไป เฉยๆแล้วคู่กรณีก็ไม่ได้มาเยียวยาอะไรคนเจ็บอะไรก็ไม่มาดู มาวันเดียว ไม่ได้มีการติดต่อมาเลย ครับ ก็นั่นแหละครับก็คือเปรียบเทียบให้ดูความแตกต่างระหว่าง สองเหตุการณ์ที่ผมเจอ สองเหตุการณ์เน้นๆเลยที่เจอมานะ เดี๋ยวเนี่ยหลังสงกรานต์แล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะนัดเข้าไปคุย แต่ผม ไม่ยอมไงผม ก็คือวันที่เข้าไปแจ้งความ เขาตำรวจบอกว่าผม มอไซค์ไม่เกี่ยว นะครับ แล้วทีนี้ ผมบอกว่ามันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงครับท่าน ถ้ามอไซค์ไม่ตัดหน้าผมจะหักหลบลงข้างทางได้ไง เขาพูดมาว่า เจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะจัดให้เขาบอกอย่างนี้ครับ ผมก็ ตกใจนิดหน่อยครับแต่ความเป็นจริงอ่ะมันก็ต้องเอามอไซค์อ่ะเข้ามาในคดีอยู่แล้ว ผมผิดที่ไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องหน้ารถ รถที่มีกล้องนะก็เป็นญาติ กับฝั่งมอไซค์ เขาเอาวิดีโอไปให้ฝั่งมอไซค์ ฝั่งมอไซค์ก็น่าจะเอาไปให้ตำรวจดูแล้วแหละ นะครับ แล้วทีนี้ ก็น่าจะผิดจริง ตำรวจก็น่าจะบอกว่า คุณผิดจริงที่ไปขับตัดหน้าเขา ก็น่าจะมีการยื่นข้อเสนออะไรให้ กันสักอย่างแหละ ผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ยังมีรายละเอียดที่ผมเล่าข้ามไปอีกเยอะ เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังอีกคลิปนะครับน่าจะจบ3คลิปแล้ว3คลิปน่าจะจบนะ ผมแคปไว้หมดอะที่ เขาโพสต์ ที่ทางทีมงานรถยกเขาโพสต์นะ ผมแคปไว้หมดแล้วไอ้คนคอมเมนต์น่ะ อย่าสักแต่จะเม้นนะครับ ดูความเป็นจริงด้วยเป็นยังไง คุณเป็นคนพูด เริ่มก่อนใช่ไหม ทางญาติผมถึงได้ ขึ้นขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้ว่าผมเข้าข้างนะ ดูที่ความเป็นจริงนะคุณจะลาก รถมันตะแคงอยู่คุณจะลากมาเลยอ่ะมันก็เสียหายเยอะสิครับ ไอ้ลำพัง คว่ำลงไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้แล้ว คุณจะไปลากให้มันเสียหายเพิ่มเพื่ออะไร คุณก็ต้องรถมันตะแคงอยู่ก็ต้อง ลาก ให้มันอยู่ในท่าปกติก่อนให้รถอยู่ในท่าปกติให้ล้อมันถึงดินทั้งสี่ล้อน่ะ แล้วทีนี้คุณก็คอยลากถอยหลังขึ้นมา ในความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คุณจะไปลาก บ้านผมลากเอิ้นลากตะลูดมาเลยนะ มันก็ห่างไปกันไงตัว ประสาทชิบหาย ลากรถมาเป็นร้อยคันนะ มีปัญญาส่ำนี้บ่ มีไม่กี่คันหรอกครับรถยกบ้านกวดอะ ใครปากดีๆไปหาดูเอา เอา เดี๋ยวรายละเอียดยิบย่อยที่ผมเล่าข้ามไปเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ นานแล้วหลายนาทีแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ เดี๋ยวผมไม่ล้มหรอกผมแค่เซเอง ไม่ต้องรอเหยียบครับใครที่รอสมน้ำหน้า เดี๋ยวถ้าเกิด รถมันคืนทุนยังไงก็นู่นแหละ ต้นปีหน้า เก็บเงิน ซื้อใหม่ครับ ผม จะอยู่แบบไม่มีรถใช้ยังไง บางคนยังไม่รู้ผมทำอะไรนะกับเจนุ่นก็ มีเปิดร้านแฟลชนะครับ รับส่งพัสดุแล้วก็ เปิดเป็นคลังกระจายสินค้าของ Shopee นะครับ ก็คือ ถ้าคนในพื้นที่อำเภอที่เปิดอ่ะเขาสั่งของใน Shopee อย่างเงี้ย ก็ ทางร้านผมก็จะเป็นเหมือนศูนย์กระจายสินค้าครับ เป็นศูนย์กระจายสินค้า ก็จะมีของมาลงทุกเช้า แล้วก็แบ่งงานให้พนักงานนำไปส่งเงี้ยครับ ก็ทำอยู่2สาขา แต่สาขาที่ประจำอยู่ก็คือเปิดรับพัสดุด้วย แต่อีกสาขาหนึ่งไม่ได้เปิดรับนะครับ ก็คือ กระจายสินค้าอย่างเดียว เนี่ยแล้วผมก็ต้องใช้รถวิ่งบางทีสาขา2อ่ะมันมีปัญหา ผมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาไปแก้ปัญหาครับ แล้วฝั่งนี้ก็ต้องจ้างคนดูแล นั่นแหละครับ ก็ดูก่อนนะ มีแผนว่าจะเปิดอีกสาขา3จะขยายอยู่ แต่เดี๋ยว เราต้องดูคำนวณดูวอลุ่มงานนะครับ ว่างานมาวันละเท่าไหร่ แล้วเราทำเนี่ย เราต้องคำนวณหักค่าเช่า ค่าจ้างพนักงาน ค่านู่นค่านี่น่ะ หักแล้วอ่ะ เราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องคิดคำนวณดู ก็ต้องดูวอลุ่มเป็นหลักนะครับ ว่าของอ่ะ วอลุ่มของอ่ะ แต่ละวันอ่ะ มันเต็มแม็กอ่ะ มันมาเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รายละเอียดยิบยิบย่อยๆ เดี๋ยวผมต้องโน้ตแหละ บางทีผมจำไม่ได้ โน้ตแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ